ไหมจ๊ะไหม
ว้าทีเดียว
ถึงพร้อมมั้ยนะ
เห็ด เห็ดพร้อมเห็ดผึ่งแล้วมาไอ้ อืม ขยับขยับกันฮะไอ้ ก็แดง เออจ้ะได้ได้จ้ะ โอ้ยสองดอกงามๆจ้ะ เบ้ออีกสองดอกนี่จ้ะ อ้าจ้ะ ก็แดงกำลังตุ่มๆเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดีครับ
จ้าพบพ่อกันกับเฮาอยู่ในป่าอีกเนาะไอ้
แอน
มื้อ พ่อกันมื้อเช้าของวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดเด้อจ้าพี่น้อง
นี่กลับมาผู้หวดที่เก่าแล้วครับ
จ้ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดกอเนาะจ้าว่าจะสิมีบ่มีเนาะ
มากับพ่อแล้วเห็ดตะไคร้ครับผม
ดอกแรกแหกมัน บานแล้วจ้ะ อ๋อจังไดกะไปตามรุ่นตามชมเนาะจ้าว่าเฮาสิได้เฮ็ดลายไปได้มื้อนี้ โอ้โอ้ลมลมแล้ว
อืม คือกินโอ้ดอกน้ำไป
เห็นน้อย
ดอกก็ อืม
งามๆเลยเนาะไอ้ ก็แดงจ้ะ ตะไคร้เขียวจ้ะอีกดอกหนึ่ง
โอ้ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นมูเนาะ
หายากอยู่
หายากอยู่ คนก็จะกลับมาเสมอเนาะ
อ่าแม่นดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เป็นดอกตูมจ้าอีกดอกหนึ่ง
อืมกินหมดนะ
งัดยากบ่ไอ้ โอ้ขาอยู่ลึกนะ งามเลยจ้ะ
อืมโอ้ยเป็นมูเนาะ
หายากเนาะมื้อนี้ไอ้เห็ดแม่
นาแล้วครับผม
ออกหมองแล้วดอกสองดอกนึงจ้ะ ว้าจ้ะ ก็แดง กำลังตุ่มๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกนะ
อืม สี่ดอกครับผม
มานแล้ว <laughs> ป้าดอกบาน ปล่อยตัวใหญ่แล้ว เกือบเผา
ถอนเนาะ ตัดเลย อืม ได้บ่เนี่ย
ได้
อืม
เปื่อนดิน
ดินเนาะ ไข่
ตะไคร้เด้อจ้ะ สองจุ่มเนาะจีหน่อย
ครับ
จีหน่อยยังหนึ่งสองสาม อ๋อนี่ว่าเอิ้นแน่เอิ้นมาเบิ่ง
อืม
ตัวแดง โอ้ ดอกงามอยู่ไอ้
ครับพี่โถ
เอาเปิดเปิดเปิด
จับดอกมา
งัดขึ้นรถไอ้ งัดขึ้น
อืม ขึ้นน้ำปลาพริกนี่ มีอีกไหม นี่หมด
สามดอก เบ้ออีกสองดอกนี่จ้ะ
คืนหนึ่งยางมาอยู่
บ่เห็นเนาะ
ไม่เห็นมัน
ใบไม้ทับหัวจ้ะ
นะ
งามจ้ะ
มีไหมจ๊ะอีกไหม
อืม
เนี่ย
ว้าทีเถอะ
คิดถึงพ่อมันนะ
เห็ด เห็ดพร้อมเห็ดผึ่งน้ำไอ้ อืม ขยับขยับก่อนอ่ะไอ้ ก่อแดง เออจ้ะไม่ได้จ้ะ โอ้ยสองดอกงามๆจ้ะ
อืมอันนี้ก็
ถึงศาสตร์
เอามันถอดแล้วเนี่ย
คือทรง นุ่มๆอยู่ ตีหน่อยมันผลไอ้ อันนี้คือดอก
เอาถอดละ
ว้าว เอาสามดอกเด้อจ้ะ
สามดอก
ไอ้ กอแดงอีกดอกนึงจ้ะ
อืมมันฟูดีเนาะ ไม่ใช่ละ ขาเพิ่น
ขาอยู่ <laughs> ขาอยู่ข้างนี้ไอ้ จิ้มลงไปเลย ดอกแบบใหญ่นึงจ้ะแต่ บ่สวย
อืม
แกงแซ่บคือเก่าหน่อย
แมน
ขึ้นดอกเดียวโคโลอีกละโอ้ยละโงกเอ้ยยามใดเพิ่นสิออกเต็มที่เนาะ
อืม
หัวดอกเนาะไอ้
จุ่มจุ่มตะกี้แล้ว
เปิดเปิด
นี่
หนึ่ง บานไว้เนาะ
มันเดี๋ยวมันหลายแล้วมันตก
จ้าใบไม้หนาพูดตรงนี้
อืม
ดอกตุ่มก็มี ดอกตุ้มหนึ่งดอก ดอกบานอีกหนึ่งดอก เป็นสามดอกเด้อจ้ามังนี่ มาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่หมานเด้อจ้ามื้อนี้หมานเห็ดกออยู่เนาะอ้ายเนาะ
แมน
มีแต่ดอกงามๆจ้ะดอกตุ่มได้หลายดอกที่จ้ามื้อนี้
นี่ลุมบุญ
จ้าเห็ดดินกะมีแต่เห็ดน้ำแป้งเด้อจ้าเห็ดนาแหลบ่พอเนาะมื้อนี้อ้าย กะหมานคือเก่าจ้ะเกือบเต็มตานะจ้า แต่ว่าผู้ใดสิมากะเฮาก็บ่แนะนำเนาะอ้ายเพราะว่ามันเห็ดห่างอยู่จ้ะ
มันห่าง
ถ้ามาหาไปกินกับพ่อได้เนาะ
แมน
จ้าอ่ะ จะได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นี่แหละหมานอยู่นี่หมานก่อนเมื่อวานนี้อยู่
กะรู้จุดเนาะค่อยได้เห็ดก่อนนะไอ้
นะ ถ้าบ่รู้กันกับบ่ได้เนาะ
แมนไปเมื่อบานบัดนี้